สวัสดีครับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตรถไฟความเร็วสูงนะครับ ประจำวันที่ 14 เมษายนนะครับ 2567 นะครับ วันนี้นะครับจะทำการอัปเดตนะครับจาก สถานีโคกกวดนะครับ ไปจนถึงสถานีนครราชสีมานะครับ ทีนี้นะครับตรงมันก็จะมีทางวิ่งอยู่ 2 แบบนะครับ มีทั้งแบบยกระดับนะครับ แล้วก็มี ทั้งแบบระดับดินนะครับผม ตรงนี้นะครับจากโคกกวดไปนะครับ ไปจนถึง จุดสิ้นสุดโครงการนะครับ ยังรับผิดชอบโดยอิตาเลียนไทยดีเวลลอปเมนต์อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับอยู่ในสัญญาที่ 3-4 นะครับนี่ครับ สุดพอดีนะครับ ตรงนี้เป็นสุดโครงการของอิตาเลียนไทยนะ พอเลยจุดนี้นะครับก็จะเป็นสัญญาที่ 3-5 นะครับ ซึ่งรับผิดชอบโดยนะครับ กิจการร่วมค้านะครับ SPTK นะครับ ก็จะยาวไปถึง จังหวัดในตัวจังหวัดนครราชสีมาเลยครับ ถึงสถานีนครราชสีมาเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางระดับดินนะครับทุกท่านตอนนี้ก็ความคืบหน้าก็ ยังไม่มีการเข้าพื้นที่นะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงสัญญาช่วงนี้นะครับ ก็จะมีปัญหานิดนึงนะครับ ที่ว่า เขาให้ปรับแบบนะครับ ก็เลยทำให้การทำงานมันล่าช้านะครับ นี่ครับก็ ความคืบหน้าตรงนี้ก็จะ เป็นประมาณนี้อยู่นะครับยังไม่ได้มีการเข้าพื้นที่อะไรนะครับ แต่ว่า เท่าที่ผมฟังข่าวนะครับ เห็นบอกว่าตรงบริเวณสถานีภูเขาราชนะครับ เริ่มมีการเข้าพื้นที่นิดนึงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็แสดงว่าน่าจะได้ข้อตกลงกับประชาชนแล้วนะครับ ก็แต่ก่อนนะครับมันมีปัญหาว่า นะครับ มันเป็นทางระดับดินนะครับ ทีนี้ประชาชนต้องการให้ เปลี่ยนเป็นทางยกระดับนะครับ ในบางส่วนนะครับ ตรงช่วง เข้าชุมชนเนาะนะครับ ก็เลยต้องมีการปรับแบบเลยทำให้การทำงานล่าช้านะครับ นี่นะครับ มันเลยทำให้ช่วงจากเริ่มต้นสัญญานะครับ ไปจนถึง ตัวสถานี ภูเขาลาดนะครับ ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรนะครับ ยัง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับ มีแค่นะครับเคลียร์หน้าดินบางส่วนนะครับ นี่ครับก็เหตุการณ์ก็จะประมาณนี้นะครับทุกท่านนะครับ เราก็จะเดินทางนะครับเข้าสู่ที่ สถานีภูเขาลาดแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับทาง รถไฟนะครับก็จะทำการยกระดับนะครับขึ้นเป็นทางยกระดับนะครับ ยาวไปถึงสถานีนครราชสีมาเลยนะครับนี่ทุกท่านนะฮะเข้าถูที่สถานีภูเขาลาดแล้วนะครับ เราเข้าสถานีภูเขาลาดแล้วนะครับออกจากสถานีภูเขาลาดไปแล้วนะครับทางรถไฟก็จะ ทำการยกระดับขึ้นนะครับนะพอถึงตรงนี้ก็จะยกระดับขึ้นนะครับ สภาพตอนนี้ก็คือยังตรงนี้บริเวณนี้นะครับ ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรมากนักนะครับ นี่ครับ ก็ยังเป็น พื้นที่ยังมีหญ้าเยอะอยู่นะครับ นี่ครับ ก็อีกประมาณสัก1 กิโลนะครับถึงจะมีความคืบหน้านะครับทุกท่านนี่ครับ แต่ตรงช่วงบริเวณนี้ก็คือเป็นยกระดับนะครับ นี่ครับ อีกประมาณ1 กิโลจากนี้ก็จะเริ่มมีความคืบหน้าเนาะ นะครับตรงช่วงบริเวณนี้ก็ยัง ไม่มีการเข้าพื้นที่นะครับต้นไม้ก็ยังอยู่เนาะนะครับ นี่ครับผมก็ยกระดับไปเรื่อยนะครับนี่ครับมีการวางกลวยแล้วครับ นี่ครับนี่พอมาถึงตรงบริเวณนี้นะครับถึงจะมีความคืบหน้านะครับนี่ครับ นี่ครับก็จะเป็นทางยกระดับนะครับยาวไปถึง สถานีนครราชสีมาเลยครับทุกท่านนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็การก่อสร้างก็เสาก็ ขึ้นหมดแล้วครับช่วงนี้นะครับจริงๆตรงนี้อยู่ในสัญญาเดียวกันแหละครับคือผู้รับเหมาคน ทีมเดียวกันนะครับ SPTK นะครับ แต่ว่าแค่ช่วง บริเวณจากโคกกวดมาถึง ภูเขาลาดนะครับแค่ มันมีปัญหานิดนึงนะครับตรงการปรับแบบนะครับมันเลยทำให้การก่อสร้างล่าช้านะครับ นี่ตรงบริเวณนี้ก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็ทำการก่อสร้างมาได้ เยอะแล้วครับนี่ครับ จะเห็นว่ามีเสา ขึ้นรูปไปเยอะแล้วครับ นี่ครับที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี่ครับอันนี้เป็นสามแยกปักนะครับตัวนี้นะครับ นี่เป็นทางแยกระหว่างถนนมิตรภาพนะครับกับถนน หมายเลข304นะครับนี่ครับผ่านสามแยกปากมาแล้วทุกท่านนะครับ ก็กำลังจะเดินทาง เข้าสู่ที่สถานีนครราชสีมานะครับ ความคืบหน้าก็จะ เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นเยอะแล้วครับเสาก็เริ่มหล่อขึ้นไปสูงแล้วนี่ครับ นี่ครับ ผมว่าน่าจะคืบหน้าสุดแล้วครับของสัญญาที่ 3-5 นะครับช่วง บริเวณตรงนี้นะครับ นี่ครับผมตรงนี้ก็เริ่มมีการ ขึ้นแบบหล่อเสาแล้วครับ นี่ครับตรงนี้ก็เพิ่ง ทำ ฟุตติ้งเสร็จนะครับเพิ่งต่อเหล็กเนาะนะครับ นี่ครับก็เริ่มมีความคืบหน้าเป็นระดับระดับนะครับสิ้นปีนี้ก็ คิดว่าเสาน่าจะขึ้นเต็มนะครับแล้วก็คานทางวิ่งก็น่าจะต่อกันไปยาวอยู่นะครับ ตรงบริเวณนี้เขายังไม่ทุบออกนะครับเดี๋ยวในอนาคตตรงนี้ก็น่าจะโดนทุบนะครับเพราะว่า อยู่ในแนวเขตนะครับรถไฟความเร็วสูงเลยครับตัวนี้ ตรงตึกพวกนี้นะครับ น่าจะโดน ไม่น่าจะรอดนะครับ <laughs> นี่ครับอันนี้สะพานสีมาธานีนะครับก็คือได้ข้อสรุปว่าเขาจะทำอย่างทางยกระดับ ยกข้ามนะครับ ไม่ทุบนะครับ อันนี้เป็น ตะวันแดงนะครับทุกท่านนะครับ นี่ครับทางรถไฟก็จะ เป็นทางยกระดับนะครับอย่างเดียวนะครับ นี่ครับผม ก็ เดี๋ยวทางรถไฟก็จะตรงเข้าสู่สถานีนครราชสีมานะครับ นี่ครับก็มีการ ปรับพื้นที่นะครับนี่ มีรถปั้นจันมีอะไรเข้ามาแล้วครับ เริ่มมีการ เจาะเสาเข็มนะครับท่านนี่ครับรถเจาะเสาเข็ม นี่ครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับณวันที่14 เมษายนนะครับ2567นะครับทุกท่านนะครับก็ ค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับนี่ครับ นี่ตรงจุด แทงเสาเข็มนะครับ นี่ก็เริ่มมี ความคืบหน้าเป็นระดับระดับนะครับอ่ะ ตรงนี้ก็ อีกประมาณกิโลหนึ่งนะครับทางรถไฟก็จะ เบี่ยงซ้ายนิดๆนะครับ เข้าสู่สถานีนครราชสีมานะครับทางฝั่งซ้ายมือนะครับนี่ครับ ตรงบริเวณนี้นะครับนี่ครับพื้นที่ ว่างเปล่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นสถานีนครราชสีมาในอนาคตนะครับทุกท่านนี่ครับ อยู่นะครับ เนื่องจากมี คนยังย้ายออกไม่หมดนะครับเลยยังทำให้การทุบ ยังไม่ได้ทุบหมดนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ ติดตามรับชมคลิปผมมาโดยตลอดนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับทาง SA นะครับก็ ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับและก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับสวัสดีสงกรานต์ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ
ที่สถานีนครราชสีมา